ผู้จัดการแผนกการตลาดศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชาค่ะนายวิษณุขวัญแก้ว เจ้าของสตูดิโอสอนร้องเพลงซิงสตูดิโอสอนร้องเพลงชลบุรีค่ะ และพี่ๆสื่อมวลชนทุกสำนักและสวัสดีงานในครั้งนี้ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานรอบคัดเลือกจังหวัดชลบุรีและนครนายกค่ะ
ใหม่ชลบุรีและนครนายก ผู้สนับสนุน สื่อมวลชนทุกแขนง ทุกสำนัก และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
นครนายกนะครับ คุณนิวนพวรรณ อภิพัฒน์เดชากุลนะครับผู้ผู้อำนวยการผลิตรายการสงครามไมค์ นะครับแล้วก็คุณอรกีฬา ทาหอมนะครับผู้จัดการแผนกการตลาดศูนย์การค้าเซ็นทรัล ศรีราชานะครับคุณพัชระเจนจิรวัฒนานะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าอินเตอร์ยนต์ชลบุรีแสดงและดนตรี คณะดนตรีและการแสดงนะครับ กับ บรรดาน้องๆและผู้ที่มันจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีหัวใจรักเสียงเพลง
วันนี้เรามีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะหลักเลยค่ะ ครบถ้วนนะคะ สวย วันนี้เรามีพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ จากหลากหลายทะลุแมสกันเลยค่ะ สวยงามทุกท่านเลยนะได้แก่ผู้ถือลิขสิทธิ์คุณวรรณภาเนืองเฉลิมค่ะ
ใจอาวรณ์แต่นำเขา อยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ผ่านแก่อายขอแนมในจับว่าซอยสุดใจที่เพพังขาสิขอหักนางไปจนแก่โปรดรับใจเอาไว้
จบกันไปแล้วนะคะ ปล่อยเวมาพบกับบทเพลง
คนดีของแม่ นี่เอ๋ย ต่างเที่ยวร่มไม้ต่างชายคาแม่ ที่ตา ที่เอารักแท้ของแท้ อยากจะตะเป็น เปล่งเสียงร้องไห้
ค่ะหงหยกนะคะ เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์สงครามไมค์ชลบุรีแล้วก็นครนายกสำหรับการจัดงานในวันนี้ต้องขอบคุณก่อนเลยนะคะ ประธานในพิธีด้วย ท่านนายกอบจจังหวัดชลบุรี ท่านวิทยาคุณปลื้มนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา แล้วก็คนนี้เลยค่ะ ผู้ผลิตรายการนะคะ เป็นผู้ผลิตรายการสงครามไมค์ให้เกียรติมาภายในงานด้วย ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านเลย ถ้าเกิดไม่มีก็คือจัดงานนี้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเซ็นทรัลศรีราชาของเราเจ้าของสถานที่นะคะ แล้วก็โตโยต้าอินเตอร์ยนต์ชลบุรี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เพชรกลาดค่ะ เต็นท์รถมือสองรถบ้านบางแสนนะคะทิโก้ แล้วก็มีเค้งไลท์แอนด์ซาวเวทีแสงสีเสียงตรงนี้ แล้วก็ยังมีทางด้านซิงสตูดิโอคณะอาจารย์จากทางมหาวิทยาลัยบูรพาขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยท่านวิทยาคุณเพื่อนแล้วก็กลุ่มเรารักชลบุรีด้วยนะ ท่านมาเป็นประธานด้วยแล้วก็ สนับสนุนงบประมาณในการจัดงานด้วยค่ะ